สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ผมอยู่กับนักเรียนช่างฟิวสมุทรปราการนะวันนี้เราจะมาเรียนฝึกหัดตัดผมรองทรงสูงไถ ขาว
เขานวลเกลือ
นวลกลืนทุย
สูง
สูงมาดูวิธีการตัดเลยครับคุณจะเริ่มตัดจากฝั่งไหนไปไหน
ซ้ายไปขวาก่อน
เอาลุยค่ะลุยเลยกำหนดความขาวเลยสไลด์หวีขึ้นไปเลยหากรอบทรงให้ได้ว่ากรอบทรงมันอยู่ที่ไหน ก็กำหนดความขาวก่อนสิคะ ลืมหมดแล้ว น้อยไป ไถขึ้นไปใช่ไหมคะ ตวัดขึ้นไป ฟันศูนย์ใช่ไหม ขึ้นไปสักประมาณสักครึ่งเซนเนี่ย แล้วก็เลี้ยวใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้มุมเลื่อนด้านไหน
ด้านซ้ายค่ะ
ครึ่งใบมีดใช่ไหมคะเนี่ย ไถไปเลยเนี่ยเอาหวีออกนะเอาหวีออกดิ อ๋อทำเองค่ะ นั่นแหละ มันสวยไหมล่ะ มันไม่ต่อเนื่องใช่ไหม ก็ตวัดสิคะที่นี่ก็ตวัดทิ้งเลยค่ะตวัดทิ้งเลย ใช่ไหมคะที่นี้ก็เดินหวีมาเลยค่ะ จัดการขอบก่อนใช่ไหมลบเส้นทีหลังใช่ไหมคะ ตัดไปตัดมาจะหลุดหวีจะแหว่งอยู่แล้วหัว เอาใหม่เดินหวีแนวตั้งใหม่ เนี่ยปลายหวีอยู่ไหน ปลายหวีต้องอยู่ใต้เส้นใช่ไหมคะเนี่ยนิดหน่อย 3-4 ซี่เนี่ยไม่ใช่ปลายหวีมาอยู่นี่ปลายหวีต้องอยู่นี่ ไถ มันเนี่ย เดินใช่ไหม เอาเดินมา ตั้งหวีเลย180องศาเลยตั้งขึ้นมา นั่นแหละ ตั้งเลยไถจวดจวดจวดเลย ตั้งเสร็จแล้วก็นอนหวี1แนบ2ยก3รอย บิดหวีออกเล็กน้อยนะอย่าบิดหวีเยอะนะ นิดเดียว บิดเยอะไป เอาถอย ทรงขึ้นมาหนึ่งหน้าหวีใหญ่ใช่ไหมเนี่ยนี่ตีนผมถูกย้ายขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นกรอบทรงมันไม่ชัดเห็นไหมเนี่ยมันไม่ชัดเพราะอะไร มันอะไร มันนวลแล้วก็มาดำ เธอต้องตัดเนี่ย ให้มันนวลเท่ากันใช่ไหมเนี่ย เท่ากันยังเนี่ย
ยังค่ะ
เท่ากันแล้วใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ก็อะไร กลางๆหวีสไลด์ออกใช่ไหมเนี่ย ลอยๆหวีแล้วปาดออก เห็นไหมใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยใกล้ลายอยู่นี่ ตักบิดหวีเล็กน้อยน่ะไถ ผมบอกให้คุณวางหวีเท่าไหร่180 องศาเลยใช่ไหมคะเนี่ย ตักแล้วง้างหวีกลับเล็กน้อยใช่ไหมเนี่ย แล้วก็สไลด์เนี่ยทำไมเธอไม่สไลด์เนี่ย สไลด์เนี่ย เท่ากันยังเนี่ย ต้องไปอย่างนี้เห็นไหมหนึ่งหน้าหวีเลย หนึ่งหน้าหวีใหญ่ที่แล้วก็หักมุมลงมาใช่ไหมเนี่ยกรอบทรงอยู่นี่ เธอตักขึ้นมาเนี่ยเห็น guideline ไหมเนี่ย เธอก็ตัดเท่า guideline ของเธอมันบิดออกเยอะ ตักแล้วบิดออกเล็กน้อยแค่นั้นก็ไถจวดเลยเนี่ย โอเคไหม หนึ่งอะไรหนึ่งแนบสองยกสามรอยใช่ไหมพลิกหวีลง ขยี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็มีอะไรถอยปรับ 0.25 แล้วลบเส้นใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมคะลบเส้นเนี่ย ถอยสุด 0.5 แล้วก็อะไรสไลด์ขึ้นไปเลยใช่ไหมฮะนะเนี่ย ให้ไปสไลด์ให้ไปรับอะไร ไปรับกับปลายหวีใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรปัดเศษผมออกเนี่ย ตรงไหนไม่สวยก็ไถขยี้ขย้ำ ย้ำย้ำซ้ำๆใช่ไหมคะ จำได้ไหม ไล่ไปหนึ่งไปคิดเอง นั่นแหละตัดเลยจวดจวดให้ไว ตักให้ไวไถให้ไวอย่าช้า นั่นแหละ นั่นแหละจวดจวดขึ้นไปเลย เรียนกับช่างใหญ่นะครับ ใช้หวีตลอด30วันตลอดหลักสูตรเลย ใครใจไม่ถึงขี้กลัวเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออย่าโทรมานะครับอายุ60ก็อย่าโทรมา ผมไม่รับสอนนะ ผมจะรับสอนนะครับเฉพาะนักเรียนช่างที่อยากจะเรียนตัดผมเอาเพื่อไปประกอบอาชีพเท่านั้น อย่ามาเรียนค้นหาตัวเองนะครับ มันเสียเวลาผม ใช่ไหมคะ มันไถมันเป็นจังหวะจะโคนหน่อย เต็มหน้ายังได้เลยเนี่ย เพราะมันเป็นหลุมใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นหลุมใช่ไหมปูนปูดตรงเนี้ยเอาหวีสไลด์ขึ้นไปอีกตรงนี้ ฟันศูนย์นะสไลด์ขึ้นไปอีก เร็วๆเหลืออยู่10 นาทีเธอ นายแบบมีเวลาให้เราแค่2 ชั่วโมงวันนี้ นะ นั่นเนี่ย สไลด์ไปเลยค่ะสไลด์ไปเลย สไลด์ไปเลยค่ะสไลด์ไปเลย ดี เร็วๆเร็วๆสไลด์เร็วๆสไลด์เลยสไลด์ไปเลยไม่ต้องกลัว สไลด์ไปเลยค่ะ สไลด์ไปเลย โอเคไหม พอสไลด์เสร็จแล้วก็อะไร หนึ่งแนบสองยกสามรอยเพื่อจะจัดการปีกใช่ไหมเนี่ยเห็นปีกเห็นขอบมันที่มันกระเซาะกระเซิงเนี่ย ที่มันกระโดดหนีหวีเนี่ย เธอก็นอนหวีล็อกเส้นผมแล้วก็ตัดจวดจวดเลย นะ นั่นแหละแต่งให้สวย ไม่สวยก็ไม่ต้องเลิกไปไหนก็อยู่นั่นแหละ ตัดจนกว่ามันจะ คอนเน็กเชื่อม กับผมส่วนบนใช่ไหมคะ ตัดไป ช่างฟิวก็โกนหนวดโกนเคราผ่านแล้วนะครับ ตัดรองทรงต่ำช่างใหญ่ก็ให้ผ่านแล้วรองทรงสูงก็ให้ผ่าน ส่งนักเรียนก็ต้อง ฝึกฝนอีก นั่นแหละ การสไลด์หวีนอนหวีแล้วสไลด์ขึ้นไปเนี่ยก็เหมือนเราตัดหนึ่งแนบสองยกสามรอยนั่นแหละ เราอาศัยได้อะไร กำหนดความขาวด้วยทำนวลด้วยและ เก็บขอบเก็บเหลี่ยมไปในตัว นะครับทำ3 step ไปเลย นั่นแหละ ดี ตอนไหนที่ยังไม่สวยตรงนี้ตรงนี้ เธอก็หวีสไลด์ขึ้นไปอีกตรงนี้ ขึ้นไปอีก ไถขึ้นไปเลย พลิกไปลงนั่นแหละดีกว่าเก่าไหมดีกว่าเก่าใช่ไหมเนี่ย ก็ย้ำอีกสิย้ำอีกย้ำมันจนกว่าจะสวยอ่ะ จนกว่ามันจะนวลอ่ะ จนกว่าจะเนียนไร้ข้อต่อ ทอเต็ม ผืน สวัสดีการบินไทย เอามาดูตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้มันยังดำทำมึนอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดีไหมดีกว่าเก่าไหม
ดีกว่า
เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ผมขยี้ผมไม่ได้บิดหวีกลับนะผมไม่ได้ตักแล้วบิดหวีกลับนะผมขยี้เลย ขยี้1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ตัดขยี้ขยี้ขยี้เพื่อให้มัน connect กับอะไร น้อยไปค่ะน้อยไป น้อยไปค่ะไถขึ้นไปเลยค่ะเห็นกรอบทรงไม่ได้อยู่นี่ มันยังดำอยู่กรอบทรงมันยังไม่ถึง โอเคไหม โอเคไหมคะ แล้วก็อะไร
สวัส
กำหนดความขาวใช่ไหมคะ เท่าไหร่
หนึ่ง
ตอบดังๆ กำหนดความขาวเท่าไหร่ขึ้นมานิ้วหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว
ตรงนี้จะ1 นิ้วหรือ1 เซนก็ได้เพราะท้ายทอยมันเยอะ อย่าลืมที่จะอะไร
สวัสดี
อย่าลืมที่จะลบเส้นใช่ไหมคะไปในตัวเลย ด้วย 0.25 ถอยคันโยกมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ถอยคันโยกลงไปอีกหน่อยหนึ่งเป็น 0.5 ตวัดทำนวนขึ้นไปเลย แต่อย่าสูงใช่ไหมคะ นี่ก็พลิกหวีขูดลง เครื่องปัตเตอร์เลียนห้ามดับนะห้ามดับเครื่องนะ ตราบใดที่ยังตัดไม่เสร็จก็จะเพิ่งดับ อย่าเพิ่งปิดสวิตช์ ตรงเนี้ยมันยังหลุมใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันดำอยู่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใช้อะไรใช้ปลายหวีเห็นไหม ผมตัดให้ดูครึ่งเดียวนะ สวยไหมต่างกันไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่หวี standard นะยังไม่ได้เรียกใช้บริการหวีแต่งนะ เอาตัดต่อไปเลยค่ะ ปลายหวีขยี้ไป ใช้มุมด้านขวานั่นแหละ นั่นแหละ ดีไหม นั่นแหละเอา พอละไปต่อเลยค่ะ มีอะไรคะมีอะไร อย่าลืมกำหนดอะไรกำหนดความขาวก่อนสิคะ กำหนดยังไงคะพี่น้อง เราใช้มุมเลื่อนด้านขวา ครึ่งใบมีด ใช่ไหม
ใช่
ทำไงต่อคะทำไงต่อตัดมาเลยค่ะด้านหลังเนี่ย เธอตัดขึ้นมาเลยใช่ไหมคะเนี่ย ปลายหวีอยู่บนเส้นไปเลยก็ได้ นั่นแหละตัดไป หวีถ่ายยาวๆไปเลย ขึ้นไปเลยหนึ่งหน้าหวีใหญ่กรอบทรงนะ ถ้าไม่แน่ใจว่ามันความสูงเท่าไหร่วะ นอนหวีใช่ไหมเนี่ยกรอบทรงอยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย นี่ เอาไป หนึ่งแนบสองยกสามรอยยังไม่พอเอียงหวีแล้วสไลด์เลย เดินหวีขึ้นไป นั่นแหละ ขึ้นไปเลย ตักบิดปลายหวีออกมาเล็กน้อยแล้วไถจวดจวดจวดโดยใช้มุมประเด็นด้านขวา ไปนั่งก่อนค่ะไปนั่งก่อนพักเหนื่อยก่อนไป นั่งก่อน งานมันเหนื่อยงานนี้ไม่มีใครเขาทำกันหรอก มันงานยากในงานถ่าย YouTube เนี่ย สอนตัดผมว่ายาก YouTube มันยิ่งวดยากยิ่งกว่าอีก เดี๋ยวจะทำรายการอาหารดีกว่าน่าจะง่ายกินอิ่มด้วย ออกกำลังกายด้วย ทำรายการออกกำลังกายด้วย คนน่าจะชอบ
ไม่เธอโดดไปโดดมา มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เธอก็ค่อยๆไถไปเป็นพัดไปดิอย่าไปโดดไปโดดมาเนี่ย เออค่อยๆไถไปดิไม่บอกก็ย้ำกันใหม่อีกรอบนึง ไปค่อยๆเคลื่อนไปทีละนิดทีละนิด จะเดินหน้าก็เดินหน้าเดินหลังก็ถอยหลัง จ้ะ โดดไปโดดมา
ทำไปเลย หนึ่งแนบสองยก300นอนหวี หรือจะสไลด์หวีขึ้นไปเลยก็ได้ แล้วก็ทำอะไรกำหนดความขาวลบเส้นทำนวล ดูขอบซ้ายขวาว่าสูงเท่ากันหรือไม่ คิดเลย ให้จิตเธอมีสมาธิ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้ฟังเสียงผมคนเดียวเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ย ทุกอย่างดับหมดเลย แม้กระทั่งเสียงมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เสียงคนพูด อยู่ข้างนอกก็ไม่ต้องสนใจ คิดอย่างเดียวว่ากูจะตัดรองทรงให้สวยที่สุดอ่ะ ฉันจะตัดรองทรงให้สวยที่สุด ให้สุดฝีมือ สอนอะไรก็ให้ได้อย่างนั้นอาจารย์ใหญ่สอนอะไรก็ทำไปตามที่สอน มันจะมีนักเรียนบางคนนอกคอก สอนอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เอาตัวไม่รอด เรียนก็ไม่จบ ล้มเหลว บางทีก็ไปดู YouTube ต่างประเทศซะเยอะขึ้นสมอง แล้วก็มาสวนทางกับอาจารย์ใหญ่มั่งอาจารย์เล็กมั่ง แล้วก็ไม่รอดตัดไม่ได้แล้วไปโทษใครทีนี้ สอนอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งมันก็จะไม่ได้
ไปเลย
ถึงไหนแล้วคะ ดี ตรงนี้มันยังดำๆอยู่เนี่ยก็สไลด์หวีขึ้นไป ไม่ใช่สไลด์หวี สไลด์ 0.5 ขึ้นไปใช่ไหมคะเนี่ย เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ตัวตรงๆเราเลี้ยวขวาสวยไหม ที่เหลือก็เอาหวีมาต่อใช่ไหมคะปลายหวี ฟันศูนย์เห็นไหม ก็ปากเป่าออกหน่อยเศษผมที่มันก่อๆอยู่ ตามใบหู พวกจุดนวลกลืนน่ะปากเป่าออก ถ้านึกถึงได้ว่าที่คอมีแปรงก็ไปคว้าแปรงมาปัดออก บางทีหวีอ่ะ เราพลิกขูดออกก็จริงอ่ะ แต่มันไม่หมด นะ เอาหมดเวลาแล้ว20 นาทีแล้ว ตามที่ตกลงกัน เขาให้เราตัดแค่2 ชั่วโมง ในราคา200 บาทค่าตัวเนี่ย เห็นไหมตัวไหนที่มันดำนะตัวนี้ใช่ไหมที่มันดำนะ เอาหวีด้านทีใช่ไหมเนี่ยสไลด์ขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมเนี่ย สวยไหม ตัวนี้ มัน อะไรมันยังดำอยู่ว่า 0.5 ตวัดขึ้นไปเนี่ย สวยยัง ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยตวัดขึ้นไปเลย 0.5 0.5 แล้วก็อะไร เอาปลายหวีใช่ไหมปรับฟันศูนย์เอาปลายหวีสไลด์ต่อ เนี่ย ปลายหวีก็เทียบเท่าเบอร์อะไร ลองฟันเบอร์ 1แต่หวีมันมี การใช้ที่พิสดาร ทั้งเอียงหวีคว่ำหวี มากกว่าลองฟันนั่นเอง ผมใช้ฟันศูนย์นะ นะตัวนี้อะไรดำอยู่ใช่ไหมเนี่ย นอนหวีสไลด์ขึ้นมาเลย สวยไหมกว่าเก่าไหม นะมาดูตรงนี้ สไลด์หวีขึ้นไปเลย เอียงหวี45องศา ไถ มาดูตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้กับตรงนี้เธอว่าข้างไหนสวยก่อน ข้างขวาใช่ไหมคะสวยกว่าตรงนี้มันดำทำมึนอยู่ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ต้องเอาออกอีก ตรงนี้มันดำใช่ไหมเนี่ย ถอยมาปรับเป็น 0.25 ตวัดขึ้น 0.5 ไล่ขึ้นไป มันเป็นหลุมใช่ไหมตรงนี้แทง 0.5 ไป นะ ตรงนี้ดำๆอยู่ 0.5 สไลด์ขึ้นไป แทงให้ตอมัน บางนิดนึง นะ แอบดูกระจกเห็นไหม เห็นขอบมันไหมอยู่ตรงนี้นิดนึงเนี่ยรอยหวีขึ้นมาแล้วปาดใช่ไหม ฟันอะไรฟันศูนย์ใช่ไหมคะ ตั้งอกตั้งใจตัด ทรงมาตรฐานให้มันได้ซะก่อนนะ พอทรงมาตรฐานได้ ทรงแฟชั่นอะ หมูสามชั้นหมูกรอบกรุบกรุบ หมูสามรสหมูทอดน้ำปลาก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า แสดงว่าหิวข้าวแล้วนายแบบ ตรงเนี้ย เราใช้ปลายหวียีดนะ เนี่ยตรงนี้ มันดำใช่ไหมเนี่ย สีมันยังเข้มอยู่ ตัดให้สุดฝีมือ สวยแล้วเลิก รวยแล้วเราก็เลิก เข้าใจนะ ฝึกให้เยอะตัดไปพันหัวเลย นะครับทีแรกว่าจะให้ใช้รองฟันนะ ก็ให้มันขยี้หวีเยอะๆนั่นแหละให้มันได้ นักเรียนช่างบางคน อาจารย์สถาบันอื่นสอนใช้แต่หวีเบื่อไม่อยากจะเรียนอยากจะมาเรียนรองฟัน ช่างใหญ่สอนทั้งรองฟันแล้วก็หวีใช่ไหม นะครับก็ขอให้ช่างฟิวตัดผมเก่งวันเก่งคืนเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้าน เป็นผู้ประกอบการตัดผมก็ขอให้สวยๆ พลาดไม่มีพลาดนะ ครับแล้วก็ วันนี้ตัดผมทรงอะไร
รองทรงสูงค่ะ ทุยสูง ไถขาวนวลกลืนธรรมชาติค่ะ
มีขาว มีนวลมีกลืนใช่ไหม3เลเวล เขาเรียกว่า fade นะ ถ้าจะ fade ก็คืออะไร แค่เอาใบมีดโกนมาขูดออกหรือเครื่องโกนหนวด ขูดข้างล่างไถข้างล่างนิดหน่อยนะ มันก็เป็น fade แล้ว อันนี้ช่างใหญ่ก็สอนแบบโบราณโบราณนะ สอนแบบ ง่ายๆตรงไหน ซูมเข้ามาค่ะ เก็บตรงนี้ให้นิดนึง ตรงนี้ตรงขมับใช่ไหมคะเนี่ย ขมับด้านไหนด้านซ้าย ด้านขวา ขวาลูกค้านะเดี๋ยวนี้มันหนาอยู่ใช่ไหมแล้วก็ลอยๆหวีปาดออกอีก ลอยๆแล้วปาดเลยค่ะ ปาดแล้วเธอก็ชะโงกดูให้มันสวยเท่ากันสองข้าง สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินนะครับ52ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทม รับสอนตัดผมตัวต่อตัว หลักสูตรเร่งด่วนนะ30 วัน มีหัวหุ่นให้ได้ซ้อมตัดเป็นแสนหัว หลังจากเรียนจบแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณมดเนี่ย นั่งอยู่เนี่ย2 ชั่วโมงเนี่ยบิดไปบิดมาเนี่ย น้ำไม่กินซักคำ ครับช่างฟิวเขาไม่ถามเรื่องสุขภาพซักคำ <laughs> เจ้าพ่อนะ ไม่ใช่ขุนโจรนี่คือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะ
ครับ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็หัวเราะไง
มันยังไม่ทราบเลยครับ
อ๋อโอเค สวยหรือยังครับฟิวตรงนี้นะนิดนึงใช่ไหมคะ ตรงนั้นนะคะนิดนึงค่ะ นั่นแหละ เมื่อวานเนี่ยช่างฟิว พอแล้วค่ะ ไปออกหน่วยตัดผมที่วัดหนองใหญ่ตัดผมมาตัดได้ตัดผมทรงอะไรบ้างกี่ทรงกี่หัว
ทรงนักเรียนสี่หัวค่ะ
ทรงอะไรอีก
รองทรงสูงหนึ่ง รองทรงต่ำหนึ่ง สกินเฮดสองค่ะ
ความจำเธอดีมากเลยเป๊ะเลย ทั้งหมดกี่ทรง
แปด สามสี่สี่ทรง สี่ทรงแปดหัว
ส่วนโรงเรียน4 skinhead 1รองทรง1รองทรงต่ำ1รองทรงสูง1แล้วอะไรอีก มี skinhead อีกหัวหนึง
skinhead สองหัว
ก็เป็น8โอเค ปิดรายการได้หน่อยเมื่อยแล้วที่จะพูดแล้ว
ใคร
ท่านใด ที่อยากจะกินทอดมันปลากายฝีมือคุณแม่แขก ไปอุดหนุนแม่หนูได้อยู่ที่หน้าวัดบางพลีน้อย
ค่ะ
แต่เช้านะคะสายๆอด ใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาหมูเอ๊ะป่ะ โอ้อะไรวะ